Reconnect ก่อน โอเค ตอนนี้นะครับก็คือ อันนี้น้องจะเอางานจริงไหม จะทำจริงเลยไหม ถ้าทำจริงเนี่ยนะครับก็คือ ถ้าเราเอาภาพซ้ายเป็นเกณฑ์ถูกไหมน้องต้องการให้เหมือน symmetry กันใช่ไหม โอเค น้องก็ทำงี้เลยครับ เอาอันนี้ออกเลยเลย หรือว่าดัดด้านเดียวแล้วก่อน เดี๋ยวค่อยออกทีหลังก็ได้ เอาด้านไหนก็ได้ที่อยากจะทำให้สวยก็ดัดให้เรียบร้อยเลย ทีนี้มันไม่ใช่สิ แล้วเส้นนี้ล่ะ โทษนะ เดี๋ยวขอไปที่ Paint หน่อยนะ เส้นเนี้ย คือมันจะเป็นหนึ่งชิ้นหรือเปล่าเนี่ย โทษนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ แป๊บหนึ่ง ฮัลโหลว่าไงน้อง
ประมาณ11 โมงหน่อยๆเดี๋ยวจะมีของมาส่งนะ
ก็โทรมาก็ได้
อ่าโอเคไม่เขาโทรมาบอกแล้ว
แล้วนี่จะของน้องจะเสร็จประมาณกี่โมง
ก็เกือบเกือบเที่ยงอ่ะนกสั่งข้าวฝนไว้ละ ก็ประมาณ11 โมงอ่ะมีของมาส่ง
โอเค ก็
โอเค
โอเค ฮัลโหล ฮัลโหล น้อง เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีคนมาส่งของพี่อาจจะแค่ขออนุญาตไปรับของแป๊บหนึ่งนะ แต่พี่ไม่ตัดสายพี่ก็แค่วางสายวางหูเฉยๆโอเคเอาต่อ ทีนี้เนี่ยนะครับ จากชิ้นนี้เนี่ย นะฮะ เป็นลักษณะนี้ป่ะ มันทำงานเป็น layer ป่ะล่ะ คือหมายว่าหรือว่าเป็นลาย เดี๋ยวนะ อ๋อ แสดงว่าน้องต้องทำสองชิ้นนะสิ ก็คือมีชิ้นเต็มเป็นไม้อยู่ข้างหลังใช่ไหมใช่ไหม แล้วก็มีอะคริลิกโอเค เพราะฉะนั้นโอเค น้องเขียนเวกเตอร์ไว้ให้หมดเลย แล้วเดี๋ยวเราค่อยแยกเอา ใช่ครับ ค่อยไปแยกเวกเตอร์เอานะครับ ก็ ทุกเส้นที่ต้องการจะเขียนน้องเขียนมาให้หมดเลย เคลียร์เคลียร์ไหมครับ โอเคโอเค อย่างนี้นะ คือ ต้องเป็นแบบนี้ละ คือฟรีเลยน้องน้องนั่งทำงานจริงเลย แล้วเดี๋ยวพี่จะช่วยดูให้ พี่เป็นพี่เลี้ยงให้ดีกว่า พี่ขอนั่งดูนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวจะคอมเมนต์ โอเค อย่างนี้นะครับน้องนิดนึง ตอนนี้นะครับ เส้นเนี่ยสิ่งที่เป็นห่วงคือเดี๋ยวเวลาเส้นซ้อนมันจะมีปัญหาเหมือนกับภาพที่เคยส่งมาในช่วงแรกนะก่อนที่เราจะเรียนกันนะ พี่แนะนำอย่างนี้นะ น้องเขียนเป็น หนึ่งชิ้นนะครับทั้งหมด3ชิ้นอันนี้ใช่ไหม น้องเขียนมาเลย อันนี้อย่าไปต่อแล้วเดี๋ยวมีปัญหาตอนทำงาน เดี๋ยวจะสอนเทคนิคการต่อโอเคเดี๋ยว เอาใหม่ นะโอเค ตอนนี้ตัดอันนี้ออกไป กด N นะ เอา C เห็นไหมเอาเมาส์วางบนเอา C ตอนนี้มันเส้นเดียวกันเอา C ปั๊บ มันจะหลุดละ เห็นไหมครับ นะ ทีนี้โอเคอันนี้เราค่อยมาต่อจากตรงนี้ นะครับ ต่ออย่างนี้โอเคต่อเนี่ยสังเกตนะ ArtCam เนี่ยมันจะละเอียดอ่อนก็คือหมายความว่าเอาถ้าเอาเมาส์วางบนเสร็จพันมันอันนี้ snap แล้วมันจะเข้าปลายชนไปเลย ครับ เนี่ยพี่เอามาอย่างนี้เลย กดคลิกกดวางกดคลิกกดวางเลยอันนี้ตัวอย่างก่อนนะ โอเคตอนนี้พี่กดescape ยกเลิกแล้วกด N นะ เส้นไม่ต่อไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาต่อเส้นเห็นไหม ตรงนี้พี่เอา A เลย A ปั๊บนะอันนี้ก็ A ใช่ไหมอันนี้ก็ A อันนี้ก็ A เห็นไหมครับแล้วน้องก็ดัดเข้าไป อันนี้น้องก็ดัดเข้าไป อันนี้น้องก็ดัดเข้าไป โอเค เคลียร์ไหมเร็วไหมแป๊บเดียวเสร็จ อันนี้ก็เหมือนกันน้องก็ต่อเหมือนเดิมนะครับเอา เส้นตรงก่อนอย่างที่บอกเมื่อกี้เราพูดถึง หลักการที่เราคุยกันนะครับก็คือเดี๋ยวนะใช่ไหม I A L A B แล้วก็ค่อยว่ากันไป เอาเชิญเลยครับ เส้นไม่ต่อไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจเดี๋ยวเรามาเช็คกัน ต่อเขียนเส้นใหม่ได้เลยครับโทษนะน้องวางหรือไม่งั้นนะน้อง น้องปล่อยเมาส์แป๊บหนึ่ง น้องเขียนเส้นใหม่ก็ได้นะครับ กดปล่อยกดปล่อย อันนี้พี่ลบเลยนะCtrl Z แป๊บหนึ่ง อ่ะ โอเค นั่นแหละครับ ก็กด N ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยมา B หรือ A ถ้าอันเนี้ยเดี๋ยวเรามาพูดถึงเทคนิคละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เราเริ่มได้ shape แล้ว อันบนก็เหมือนกัน concept เดียวกัน ก็เราต้องตัดเอาไว้ก่อน หรือไม่ตัดก็ได้ แต่เริ่มจากตรงปลายนั้นเลย ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ลูกค้าอยู่อาคารไหน
195เนี่ยหลังรถปิกอัพไงรถปิกอัพสีทองซอยรถซอย19ไง เข้ามา50 เมตร
เข้ามาเอ๊ะ
ใช่ อยู่ซ้ายมือ เนินรถเนินกระโดดอันแรกอ่ะ
เข้ามาอันแรก รถไฟ50ออกมาเราเข้ามาได้เลยครับเข้ามาไปที่แล้วครับ
ยังไงนะ
ตอนนี้ผมมาอยู่ ซอย19แล้วครับ
ซอย19เข้ามานะ พี่ยังไม่เห็นเลยพี่ดูจากกล้องยังไม่เห็นน้องเลย น้องเห็นรถปิกอัพสีทองไหม
ครับโอเคครับ
โอเค อ่ะนิกออกไปรับของลูก โอเคครับน้องเข้ามาท้ายรถปิกอัพสีทองเลย โอเค ประมาณนี้ไม่เป็นไรนะครับ น้องดูตรงนี้แป๊บนึง น้องปล่อยเมาส์นะ โอเค สมมุตินะครับ สมมุติก่อน โอเค ขอแต่งตรงนี้สักนิด คร่าวๆทีนี้พอเสร็จเนี่ยนะครับ เราควรจะต้อง Copy เพราะว่าเวกเตอร์เนี่ยนะฮะมันมีหลายอัน พี่ยังไม่สอนเรื่อง layer นะ เอาแค่แบบเอา concept พื้นฐานก่อน Copy Ctrl C นี่คือพี่ Copy แล้ว แล้วก็ Ctrl V นะครับ พี่ออกมา โอเค เพราะเราจะต้องทำอันนี้หลายชิ้นนะครับ สำหรับอันในเนี่ยนะฮะ ก็คือ3อันเนี้ย อันเนี้ย ชุดนี้เราไม่เอาละ เพราะเราต้องการตัดไม้ก่อนถูกไหม เสร็จแล้วเนี่ยนะครับสำหรับด้านซ้ายมือที่เรา Copy ออกไปเนี่ยนี่คือเวกเตอร์ที่เราจะเอาไว้ตัดอะคริลิกเป็นชิ้นเป็นชิ้นมาแปะบนไม้ไง เคลียร์ไหมก็งานมันจะแยกกันซึ่งจริงๆอ่ะมันทำเป็น layer แต่ว่า เดี๋ยวเราจะพูดถึงขั้นสูง ถ้าเราไปสอนหรือว่าทำตอนนี้เลยเดี๋ยวสับสนนะครับ เอาแบบง่ายๆ ทุกอย่างเอาให้ง่ายก่อน ตอนนี้เส้นมันไม่ต่อน้องเห็นไหม เห็นไหมครับ มีเส้นที่ไม่ต่อเห็นไหม ตอนนี้มัน2 object อยู่เราก็กด shift ค้างถูกไหมครับ เพื่อเลือกเสร็จแล้วก็จอยเส้นนะครับ เนี่ยต่อเส้นจอยนะครับ จอยเส้นนะครับโอเค จอยเส้นนี้นะครับมันยังใช้ไม่ได้เพราะว่าปลายมันยังไม่สนิท เอาใหม่นะเอาใหม่นะ โอเค ตอนนี้นะครับพี่เลือก Object ตัวนี้นะกด Shift ค้างเอาน้องกด Shift ค้างครับ แล้วเลือกอีกเส้นหนึ่งครับ นะฮะมันจะเป็นสีเดียวกันทั้งหมดถูกไหมโอเคนะ น้องไปที่เมนูนี้นะครับเมนู position combine trim เห็นไหม นะครับน้องก็ไปเลือกนี่เลยปั๊บนะฮะถ้าน้องจะจอยหลายจุดนะฮะน้องก็กดจอยอันนี้แต่ถ้าน้องจอยแค่จุดเดียวน้องก็เมนูอื่นก็ได้นะครับพี่จอยหลายจุดเลย กดจอยนะครับมี2จุดที่ต้องต่อกันเห็นไหม เพราะฉะนั้นมันต่อกันไม่หมดเห็นไหมมันต่อแค่ปลายบนปลายเดียวนะปลายนี้เราก็ต้องต่อกันอีกนะครับ คือเนื่องจากว่ามันห่างเกินไปเนี่ย tolerance มันห่างเกินไปนะครับเราจอยแบบนี้เลย จอยโค้งเข้าหากันก็ได้หรือเส้นตรงก็ได้ ถ้าเป็นเส้นสีเขียวนี้แสดงว่าเป็น object เดียวกัน เคลียร์ไหม ตอนนี้พี่อัดวิดีโอไว้นะครับเดี๋ยว หลังจากที่ เรียนเสร็จแล้วพี่จะส่งอัปโหลดคลิปไปแล้วก็น้องก็ดูซ้ำได้นะครับโอเคก็ตั้งคำถามให้เต็มที่เลย ทีนี้พอเสร็จนะครับอันนี้เราก็ไปตัดไม้ได้ละ ปัญหาคือต่อมาเนี่ยน้องต้องเขียนคำว่าคริสต์มาสนะครับคริสต์มาสตัวนี้ขึ้นอยู่ บนเส้นโค้งนะครับ โอเค ไปที่ text นะครับโอเค ฟอนต์อะไรก็แล้วแต่ ตามฟอนต์ที่ต้องการเนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนี่เอาหลักการก่อน เดี๋ยวนะ cancel กับ รู้สึกเมาส์จะค้างนะเน็ตหลุดป่ะ ฮัลโหล อ๋อเมื่อกี้เน็ตหลุดนะ เดี๋ยวแป๊บ